มีรูปข้างบนนี้ด้วยอ่ะมันชื่อว่าเกม pop cat
โอ้กด2นิ้วเลย อุ้ยกด3นิ้วโหนี่มัน15นิ้วเลยไบร์ทเอาอีกเป็น20นิ้วเลยไบร์ท โอ้โห
จะมาเล่นเกม pop cat กันไหม <laughs> โหประเทศไทยได้ที่2แล้ว
5 0 3 7 1 0 0 0 0 0 0 0 0 5 5 5 5
น้องบิงน้องบิงเดี๋ยวพี่จะทำปากหมอน pop cat ให้ดูนะน้องบิงลองกดตัวพี่สิ บิงเอามาให้พี่เล่นมั่งมาให้พี่เล่น มาให้พี่เล่นมาโอ้ยบิง เมื่อกี้พี่ยังแบ่งน้องอยู่เลยพี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะบิง
หนูนะ
บิงไง ไม่ได้แย่งไบร์ท
ก็หนูยังไม่ได้เล่นเลย
ก็ใช่ไงเมื่อกี้บิงเล่นไปแล้วอ่ะไบร์ทก็เล่นด้วยสิ ให้พี่เล่นกัน
อะไรกันมานี่เอามานี่เอามานี่หยุดเลยทั้งคู่เอามา หยุดก่อน เอามาอย่าแย่งกันเล่นเกมก็เล่น แย่งก็แย่งไม่ดีเลยไม่ให้เล่นแล้ว
เห็นไหมบิงอ่ะเมื่อกี้บีโทรศัพท์ไปเลยไม่ได้เล่นเกม pop cat เลย
บ๊ายบายเราจะทำไงดีอ่ะหนูขอโทษอย่าไม่มาหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษนะ
โอเคพี่ไม่เกิดแล้วเราไปเดินเล่นกัน เฮ้ยบิงนี่มันตู้เกมนี่นามีรูปข้างบนนี้ด้วยอ่ะมันชื่อว่าเกม pop cat เรามานั่งเล่นกันไหม นั่งเล่นกัน
ไหมน่า
แล้วทำไมมันไม่เปิดอ่ะบิง
หนูก็ไม่รู้
อ๋อพี่รู้แล้วมันต้องหยอดเหรียญไปขอเหรียญที่แม่ดีกว่า
ไปกันเลย
เมื่อกี้หนูขอเหรียญหน่อย
เอาไปทำอะไร
เอาไป ซื้อขนมตู้หยอดเหรียญ
ซื้อขนมเหรอ ให้คนละเหรียญพอนะ อย่าไปกินเยอะขนมอ่ะ เอาไปซื้อขนมนะ
โอเค
โอเค
กัน ไปอาจารย์ไปอาจารย์อ้าว
มาแล้ว
ต้องช่วยกันถื
จะไว บิงบิงเดี๋ยวพี่จะทำ2 มือ3 มือ4 มือ5 มือให้ดูนะเนี่ยกด pop cat อ่ะเดี๋ยวให้ดู
โอ้กด2 นิ้วเลย อุ้ยกด3 นิ้ว กด4 นิ้วเฮ้ย กด5 นิ้วบิงลองดูซิ5 นิ้ว หูไวมากบิง5 นิ้วไบร์ท5 นิ้วคนละมือเลย คนละมือ หู มันขึ้นรางวัลขึ้นไวมากเลยดูดิกดกัน5 นิ้ว10 นิ้ว โหนี่มัน15 นิ้วเลยไบร์ทเอาอีกเป็น20 นิ้วเลยไบร์ท โอ้
เด็กๆไปซื้อขนมกันนานแล้วนะเนี่ยไม่มาสักที ไปดูหน่อยสิ เสียงอะไรมันมาจากตู้เนี่ย เฮ้ย บิงบายเล่นอะไรเนี่ย ไหนซื้อขนมตู้นี้มันไม่ขายขนมแล้วเหรอ
ค่ะแล้ว
กดอะไรเนี่ย pop cat ไม่เขาห้ามเล่นไม่ให้เด็กเล่นเขาไม่ให้เด็กเล่นเขาต้องให้แม่เล่นนี่ไง3,000 3,000 3,000 3,000
โหไม่กิฟกดไวมาก เดี๋ยวพวกเราช่วยกัน
ถ้าเราใช้หลายนิ้วมันก็จะเพิ่มคะแนนคูณไป
โห ไวมากเร็วไม่กิฟช่วยด้วย อ้าวหลุดเลย
อ้าวเอาเงินมาหยอดเหรียญทำไมมันเป็นเกมมันไม่เป็นขนมแล้วลูกไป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 พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเล่นแล้วลูกไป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 กลับบ้านไม่ต้องมาเล่นแล้วไปไปเดี๋ยวแม่จะตีแล้วนะ นี่นะดื้อเหรอยังอีกไป
ทำยังไงดีแม่กิ๊ฟไม่ให้เราเล่นเกมอีกแล้วเราไปเดินเล่นกันไหม ไปเจอตู้หยอดเหรียญ pop cat อีกนั่นไงนั่นไงเจอแล้วแต่ว่าเราต้องใช้นี่เลยขนมแมวเลียไปลองดูกันดีกว่า เดี๋ยวพี่จะลองกดปุ่มนะ
บายหนูกดหัวกดปุ่มเหมือนเกม pop cat เลยเหรอ
ใช่
แล้วมันอ้าปากไหมอ่ะ
มันไม่
เฮ้ยมันอ้าปากด้วยนะแต่มันอ้าปากนิดเดียว มันอ้าปากกินขนมอ่ะ
พี่ฟ้าเราอยากเล่นเกมปกเข็บแล้วอ่ะ